ทายสบายดีพี่น้องและ เอฟ ซี หมดสุขสุขคนนะอุ้ยยุงหลายโพด <laughs> ได้ใช้บรรยากาศเอ้ยทักทายสบายดีพี่น้องและ เอฟ ซี หมดสุขสุขคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Kru orlada บ่อยากให้เบิ่งหน้าเลยแบบตบยุงแบบอุ้ยยุงหลายโพด นี่เสียดายมาก สบายสบายดี พี่น้องชาวลาวและชาวไทยและก็พี่น้อง ที่รับชมช่องของครูออเนาะทั่วประเทศและก็ทั่วโลกพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ ในตอนนี้ก็เวลาห้าโมง ปลายจิฮอดหกโมงแลงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็ห้าโมงแลงแล้ว <laughs> พอดีครูมา ซ้อมปลูกยางเนาะฝนตกทุกมื้อทุกมื้อหลังจากที่ว่าแล้วปลูกนา อ่า ไทบ้านเฮาเอิ้นว่าปลูกข้าวนาเนาะพี่น้องแต่ว่า มีบางแขวงเอิ้นว่าดำนาบางคนบ่เข้าใจว่าปลูกปลูกนาแม่นหยังปลูกข้าวนา <laughs> บ่เข้าใจว่าซั่นคือว่าปาปลูกนาว่าซั่น อ่ามาพาพี่น้อง เอฟ ซี มาเบิ่งอันนี้มันบ่แม่นสวนแล้วพี่น้อง มันตึบ ค่อยจิหัวหรือค่อยจิไห้ดี ปลูกอ่าหมากสิงคโปร์เนาะ อ่ะเดี๋ยวจะให้เบิ่งต้น อันนี้เขาเอิ้นว่า หมากสิงคโปร์แต่ว่า มันเป็นมากอยู่บ่มีไผมาเบิ่ง คนก็ลักกินเดแล้วก็ มันก็เน่าเดบ่มีคนมาเก็บมาเบิ่งเพราะว่าเวียกหลายโพด อยู่เฮือน แต่บ่ได้มาสวน อันนี้ฮะกะ ซีดยาเนาะจ้างให้เขาซีดยาแต่ว่าเขาซีดบ่ทั่วบ่เทิงอะนะแล้วก็มันก็ออกมาไวไว แล้วก็ จังใด ให้เขาทางแดซีดยาแด โอ้ยสวนค่อย ค่อยจิหัวหรือค่อยจิให้ดี ได้หลายเดือนเติบได้สองเดือนสามเดือนแล้วบ่ได้มา โอ้พระเจ้าจอด <coughs> พี่น้องเอ้ย โอ้ยฝนตก หมดมือ เมื่อกี้ว่าสิถ่ายตอน ไปซ้อมยางอยู่สวนหน่อย
สวนตึบตึบตึบ เบิ่งดู อันนี้เป็นหญ้าใหญ่หมดเบิ่ง เบิ่งสวนตัวเองกับสวนเขานี่ต่างกันปานฟ้ากับดินเบิ่งสวนเขา เกลี้ยงอ้อยต้อยเบิ่งสวนตัวเอง เต็มแต่หญ้า ปานนั้นยางบ่เห็นเลย บ่เห็นยางเลยมาซ้อม เบิ่งสวนเขานี่งามงาม อันนี้มันบ้านอ่อนเนาะ สัตว์บ้านนี่แหละ เขาปล่อยสัตว์แล้วมาเข้ายางกินยางทำลายยาง ปีหนึ่งหลายๆเทื่อ เบิ่งยางนี่จนว่า ตายเกือบว่า
ไปซ่อมยางยางเรือ เรือกับบ่เรือแหละ ยังจะเอาไป ไว้ ซำเบ้าไว้ถ้าว่ามันตายอีกเขาก็เอาได้เอามาซ่อมอีก โอ้ยเมื่อยซ่อมยางทุกปีทุกปี โอ้ เมื่อย ท้อเลย สิมืดแล้วบึงจะได้กลับเฮือน แล้วนี่แหละ เฮ็ดคนเดียวอยู่คนเดียวกินคนเดียว <laughs> โอ้ยชีวิต โอ้ยยังได้สิได้ทาง โอ้ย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  ยุงไล่พุด ฝนเด้โทรศัพท์เปียกหมด วันนี้ ไปซ่อมพอดี ว่าจะออกจิจกโทรศัพท์มาเบิ่งโมง แล้วพอดี จกออกมาแล้วว่ะ โอ้ย อู้น่ะ โทรศัพท์ตกพี่น้อง โทรศัพท์มาก็ซื้อ ตกมุนอุ้ยปุ้ยหมด เบิ่ง พูนนา เนาะนาเฮาอยู่ลุ่ม เห็นแล้ว อันนี้นา มันลืบเนาะ นาที่เราปลูกเนาะนาของโค นาพ่อแม่เนาะ โอ้ย พายุ ฝน บ่เคยเห็น สมาตึบกังแกแม่เรือ อยู่ลุ่มนี้บ่มียาง มีแต่หญ้า โอ้พระเจ้าจอด ปีนี้คือมามาให้แห้งแท้ชีวิตคอย <laughs> พี่น้องเอ้ย มาเบิ่ง ปีนี้รู้สึกว่า อีหยังก็คือว่า โอ้ย ถ้าลงไปลุ่มพุ่นแห้งตึบ ตึบแล้วก็มันแบบต้นยางมัน ห่างกันมันมันตาย คือแบบ สัตว์เขาแบบเขาปล่อยสัตว์เนาะสัตว์ไทยบ้านเนื้อ เข้า แล้ว บ่ได้เงินจักกีบเขาบ่ใส่ บอกให้เขามาเบิ่ง ยางเขาก็บ่มาเบิ่งอันนี้ อันนี้ยางบ่ติดตาพี่น้องมันจะใหญ่ใหญ่อยู่ลุ่มแล้วมันสวยขึ้น มันก็ออกออกน้ำยางอยู่แต่ก็บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นอะไรเพราะว่าครูอซ้อมมาหลายหลายเทื่อซ้อมทุกปีเลยยางอ่าส่วนหลายแล้วแบบซ้อมแล้วมันบ่มียางติดตาก็เลยเอายางบ่ติดตาเนาะพี่น้องยางบ่ติดตามาปลูกซ้อมแล้วมันเป็นแบบนี้โอ้ตาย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 อยู่กกมันจะใหญ่แล้วเรียบขึ้นมาจะน้อยอันนี้มันยางบ่ติดตาเราจะมาเบิ่งยางติดตาบัดนี้ยางปีปลูกทำอิฐแม่นสั่งมาแต่ไทยยางไทยนี่ยางติดตามันจะงามแบบนี้ยางติดตาแล้วมันจะเสมอขึ้นโอ้ยชีวิตข่อยโอ้ยุงก็โอ้ยุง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 อันนี้มันยางติดตาเบิ่งยางติดตาพันหกศูนย์ศูนย์ที่บอกปีทำอิฐมันเอาพันหกศูนย์ศูนย์แล้วบัดนี้มาปีที่สองก็เอาพันหกศูนย์ศูนย์แต่ว่าเป็นของจีนสั่งเอานำไทยบ้านอ่าหมู่บ้านน้ำเดือแต่ว่ามาซ่อมกับตายแด่แล้วแบบงัวควายเข้าเพราะว่าเขาเขาแบบล้อมหัวอย่างคักแน่ดีแต่ว่าเจ้าของงัวเขาบ่มัดบ่คั่งหั่นนะแล้วปล่อยงัวปล่อยควายสะทรายแล้ววันนี้งัวควายมาเข้าสวนยางบอกเข้ามาเบิ่งเขาว่าคือบ่ใส่คือบ่ซื้อใส่น้ำมาใส่ออมให้มันหมดโอ้ยส่วนคอยอยู่ภูอยู่ดอยพี่ค่อยว่าถ้าค่อยมีเงินจะซื้อเล็กน้ำเนาะเขาเอิ้นว่าเล็กน้ำใส่น้ำมันนะมาล้อมหัวส่วนค่อยนี่จนออมหมดนี้ค่อยคือสิบ่เฮ็ดสวนยางแล้วค่อยจะเอาไปเฮ็ดแนวอื่นถ้าเอามาล้อมแม่เขาคนกับมันลักคือเก่าเพราะว่าคนกินยาก็หลายลักก็หลายขี้ลักก็หลายเพราะว่าเวลาเอามาล้อมแม่เขาสิลักลักก็เอาไปขายต่อจังสั้นแหละจังบ่อยากเอาหยังมาใส่โอ้ยตึบแท้ตึบว่าพี่น้องเอ้ยว่ายพี่น้องว่ายอันนี้มันว่ายฟาดว่ายคมกับมีแต่ว่า อยู่นี่บ่มีเนาะ มันมีอยู่บน อยู่ในสวนนี่แหละแต่ว่ามันมีอยู่จุดอื่นบ่มีอยู่จุดนี้ เบิ่งดูคนเข้ามาลักขุดอิหยังฮู้ขุดมันขุดอิหยังฮู้น้องยำนำเข้า คืออยู่สวนยางน้อยผู้นั้นที่คอย ที่คอยไปซ้อมมื้อนี้หั้นนะ เขาก็มาขุดในนี่แหละ บางเทื่อเข้ามาห้านอห้าอย่างอะไรตอนนั้นมันยังมีนอแบบนี้ กกใหญ่มีนอเข้ามาห้านอ ก็มาเหยียบกกยาง จนหักจนขาดจน ตาย โอ้ ได้ซ้อมทุกปี ซ้อมฮอดสามปี ปีแล้วก็ยังได้ซ้อมเฉพาะส่วนนี้แต่ว่าซ้อมก็บ่มีประโยชน์หยังนี่ มันบ่งามอันนี้ยังว่างามน้อยนึงบางบ่อนยัง บางจุดนี่บ่งามเลยตาย อันนี้ความรู้เนาะพี่น้องเวลาเขาจะซ้อม ยาง สองปีสามปีถ้าว่ามันบ่ใหญ่แล้วก็บ่ต้อง นั้น เขาก็ซ้อมประมาณปีที่หนึ่งยังซ้อมได้อยู่ปีที่สองซ้อม ปีที่สามถ้าบ่จำเป็นแท้ก็บ่อยากให้ซ้อมซ้อมก็บ่มันก็บ่ใหญ่คือเก่านี่มันเป็นแบบนี้พี่น้อง มันบ่ใหญ่ มันจะเป็นแบบนี้น้อย บางบ่อนนะจะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบางบ่อน บางบ่อนก็บ่ใหญ่เลย ตายเลยยางบ่ติดตา เพราะว่า ซื้อมาซ่อมซื้อมาซ่อมแล้ว บัดนี้ มัน หมด ยางที่อัน เขาขายเขาก็เลยเอายางที่ว่า บ่ติดตาเดี๋ยวนี้ส่วนหลายจะแม่นยางบ่ติดตานี่ยางติดตาจะงามแบบนี้พี่น้อง ยางติดตา มันจะงามซื่อแบบนี้ เอาแล้วนี่ผู้ใดเอามา ต้นยางเขาก็อีนักติบ่ เวลาฟ้าลมฝนตก โอ้ นี่ ปีแล้วเนี่ยเอามาซ่อมอยู่นี่ก็ตายบ่เห็นเรืออ๋อนี่ยังอยู่ นี่มันจะเป็นแบบนี้พี่น้อง เอ่อปลูก ยางนี้ตั้งแต่ปีสองพันสิบเก้า แล้วซ่อมฮอตปีที่แล้ว มันก็บ่งามคือเก่าพี่น้องเนี่ยเป็นแบบนี้น้อยๆนี่บ่ขึ้นแหละ ตัวที่ว่ามันงามมันก็ใหญ่เดี๋ยวจะให้ไปเบิ่ง โอ้ วันนี้ก็ตายซ้อมคือกันแต่ว่าตาย ยามใดสิใด ยามใดสิใดทาง พระเจ้าจอดคอยเฮ็ดคนเดียวคอย ไปทางคนเดียวบ่ล้นแหละ ต้องมีตัวช่วย หาเงินบ่ทัน หาเงินบ่ทัน เงินเดือนล้านปลาย เย่ละ ตึบตึบ ต้นหวายก็หลายหลาย หวายคมหวายฟาด ถ้าว่าผู้ใดอยู่โมอยากกินหวายมาตัดเอาเด้อ ปีที่แล้วคือการหวายบักหลายๆบ่ทันมาตัดบอกผู้ใดมาตัดก็บ่มาตัด เขาตัดทิ่มหมด ทีนี้มันป่งขึ้นมาไม่ใหญ่สำนี้แล้ว อันนี้ ต้นอันนี้ต้องเอาไว้เนาะเอาไว้เป็นเอาไว้มุง โอ้ย โอ้ ทางท่องทางอ่าทางพุ่น ปลูกยางบติดตา งามงามพี่น้อง แต่ว่าเมื่อกี้มาใกล้แล้วฝนตกแหงก็บ่ได้ถ่าย ยางติดตามันก็จะงาม ยางบ่ติดตามันก็งามคือกันแต่ว่าต้นบ่งามแบบว่ามันบ่งามซื่อแบบนี้หั้นนะ เฮ้ยแม่งอันนี้ เฮ็ดอุ้งน้ำไว้ อ่าตักน้ำซิด โอ้ยเนาะถ้าว่ามันเป็นแบบนี้หมดทุก ต้นสุดยอดเลย นี่ งาม ฝนตกห่ำค่อยหมดเปียกหมดโทรศัพท์เปียกหมด ฮอดเหือนแล้วค่อยล้าง เดี๋ยวจะไปถ่ายบนอันยางบ่ติดตาให้เบิ่งหน่อยนึงก่อน อยู่ใน ส่วนแถวนี้ก็ยางติดตาเดบ่ติดตาเดปนกันตอนทำอิฐมันปลูกยางติดตาหมด แต่ว่า ปีสองพันสิบเก้าปลูกเรา ทึกแบบแดดฮ้อนแล้วมันตาย แล้วก็ส่วน แบบ เฮาก็ล้อมมาอย่างดีนะล้อมหัว แต่ว่าเขาไทบ้านเนื้อเขาปล่อยสัตว์ มาเข้า ปีหนึ่งหลายๆเทื่อนะเฮาก็บ่แม่นว่าสิได้มาอยู่เฝ้าตลอดตะเลยเพราะว่ามันอยู่ภูเด้ บ้านก็อยู่ลุ่มพุ่น เฮาก็มีเวียกเฮ็ดแนวอื่นแด่ก็ส่วนหลายก็บ่ได้มาส่วน บ่เคยใส่บ่เคยมาเบิ่งจักเทื่อให้เขามาเบิ่งเขาบ่มีกันมาเบิ่งส่วน มาเบิ่ง ถ้าว่า อ่าส่วน เฮาแบบนี้นะ มีสัตว์มาทำลายนะ เจ้าของสัตว์จะต้องได้ใส่ ค่าเสียหาย แต่ว่าอันนี้เขาบ่ใส่เลย เขาบ่สนใจอีก เขายังเว้าว่า ถ้าว่า สัตว์หันเข้าแท้คือบ่เอาไว้หันแล้วเอิ้นเจ้าของมาเบิ่งพี่น้องลองคิดเบิ่ง <laughs> สุดยอดเลย ไทยบ้านนี่สุดยอด ไทยบ้านครูออแท้ก็บ่เป็นหยัง สัตว์ไทยบ้านครูออบ่เข้าแหละ เพราะว่า เขาบ่ปล่อย บ่ปล่อยสะทรายถ้าว่าปล่อยแล้วมัน ไปเข้าของผู้อื่นเนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวควายส้น บางบางต้นนี้ตายเลยบางส่วนหลาย ส่วนหลายตายเลย มีหลายบอนมีหลายต้นอยู่ตาย ตัวควายหันส้น ยางบ่ติดตาแล้วมันจะเป็นแบบนี้ โอ้ คือต้นมะขามนะ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งแถวที่ว่าบ่บ่ติดตา อันนี้ก็ติดตาอยู่ แล้วก็มีบาง บางบอนที่ว่าบ่ติดตา ยางที่ติดตามันจะใหญ่งามอย่างนี้ อันนี้ก็ติด เอ๊ะติดตาหรือบ่ติดตาอันนี้ก็ติดตาคือกัน มันจะใหญ่ แถวลุ่มนี่แหละบ่ติดตาลาย โอ้ มันจะเป็นแบบนี้ ตึ๊บตึ๊บ โอ้ พี่น้องเนาะที่ว่าเข้ามารับชม อย่าลืมแนะนำ อย่าลืมแชร์ประสบการณ์ในการเฮ็ดสวนยางให้ครูออได้เนาะ โอ้ยเบิ่งไหม ยางบ่ติดตา มีไผ่แดเนาะที่ว่าเฮ็ดยางบ่ติดตานี่ แล้วเราจะเฮ็ดแนวใด โตเนาะอย่าลืมคอมเมนต์บอกครูออเด บ่มีความรู้รู้แต่ว่าเขาปลูกยาง <laughs> เอามาปลูกซื้อมาปลูกปะนี่ ปลูกแล้วได้ซ่อมตลอดนะก็เลยว่าเอายางบ่ติดตานี่มาซ่อม มาซ่อมแล้วบัดนี้ บัดใหญ่มาแล้วให้คนมาติดตานะก็มันบ่มีคนมาติดก็เลยปล่อยมันใหญ่เลยแบบนี้หั่นแหละก็เลย ว่าโอ้ยเนาะเสียดาย เสียดายแฮง ทั้งยางติดตาและบ่ติดตาปนกันไปทางพี่ ทำอิฐแม่นยางติดตาหมด คือว่าหั่นแหละมันตายแล้วเขาก็ดังได้ซ่อมซ่อมแล้วก็บัดนี้ซื้อมาซ่อมอยู่ ซ่อมไปซ่อมมาซื้อ แล้วเขาค่ายก็ค่ายหมด เฮาบ่มี บ่อนซื้อก็ได้ปลูกอย่างบ่ติดตา โอเคพี่น้อง เอฟ ซี หมดทุกคนเนาะขอต้องจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนกลับบ้านก่อนหกโมงแล้ว ค่ำแล้วเนาะไก่ ได้ลงไปลุ่มพุ่น ยามได้สิฮอดเฮือนฝนตกแฮงเด้ โทรศัพท์เปียกเบิดเนาะ ถ้าอยากให้ขอเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับหยังเนาะอย่าลืมคอมเมนต์บอกขอเด้ เดี๋ยว ถ้ามีเวลา จะเฮ็ดคลิปให้โอเคจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอต้องกล่าวคำว่าสบายดี